เจ๊เอกอาจารย์เนนำทีมรายการมหัศจรรย์มูและศิลปินดารารวมถวายเพลณวัดพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์จังหวัดนครปฐมดร.ธีรชนมโนมัยพิบูลดร.จันทนีมโนมัยพิบูลคุณพิชามนมโนมัยพิบูลพร้อมด้วยรายการมหัศจรรย์มูนำทีมโดยเจ๊เอกและอาจารย์เนและเหล่าศิลปินดาราอาทิเอิร์ธสันหญิงทิติการสีแนมสุนทรหรือสีแนม เอ เอฟ ฟิลกิติกรและกระดุมธนายงรวมทำบุญถวายเพลที่วัดพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์จังหวัดนครปฐมนอกจากนี้อารามยังได้เปิดให้สาธุชนผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมทำบุญเพื่อสร้างอารามที่ปากช่องซึ่งล่าสุดอารามได้จัดทำปฏิทินบุญของปี หกเก้า เปิดให้สาธุชนได้ร่วมบุญเพื่อนำรายได้ไปจัดสร้างอารามต่อไปและที่พลาดไม่ได้เลยคือทางอารามจะทำการเปิดให้สาธุชนเข้าสักการะองค์พระกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์เพียงปีละหนึ่งครั้งซึ่งในปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบ และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อกราบพระบาทขอพรกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์องค์ประถมของไทยเชิญชวนให้ทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพพิธีเททองเนื้อทองเหลืองสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เซนติเมตรจึงขอเชิญชวนให้ทุกท่านได้มารับบุญในวันดังกล่าวค่ะ
ครับวันนี้ทางศิลปินดารานะครับกับทางคณะลูกศิษย์ของทางวัดพระกษิติครรภ์ก็ถือโอกาสมาถวายเพลนะครับแล้วก็ มาทำบุญร่วมกันนะครับรวมทั้งจะถือโอกาสขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในเรื่องของกิจกรรมของทางอารามนะครับซึ่งทางอาราม ที่นครปฐมเนี่ยก็จะเป็นถือเป็นอารามหลักนะครับแล้วก็จะมีสาขาอยู่ที่ปากช่องนะครับซึ่งเป็นอารามที่กำลังสร้างอยู่นะครับ โดยที่ทางอารามนี่ก็จะเป็นศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนนะครับที่ สานสัมพันธ์พุทธศาสนาระหว่างประเทศ ในเดือนหน้าครับจะเป็นเทศกาลเดือนเจ็ดซึ่งถือว่าเป็นเดือนเกิดของพระกษิติครรภ์นะครับ ทางอารามก็ได้ จัด พิธีการนะครับให้สาธุชนได้มา ทำบุญร่วมกันนะครับปฏิบัติธรรมแล้วก็ กลุ่มลูกศิษย์ก็ร่วมใจกันทำปฏิทินขึ้นมาสำหรับปีปีหน้าเนี่ยนะฮะก็จะมีของทั้งสองอารามนะครับที่เจ๊เอกถือนี่จะเป็นของอารามนครปฐมนะครับข้างในก็จะเป็นปฏิทินแบบจีนนะฮะมีวันสำคัญของพระโพธิสัตว์ นะฮะพี่เด็กเปิดโชว์ข้างในนะฮะครับ ก็จะเป็นปฏิทินที่มีทั้ง รูปของพระโพธิสัตว์นะฮะแสดงให้ด้วยนะครับ
ด้านนี้ค่ะ
สำหรับเวอร์ชัน เวอร์ชันของปี สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า เนี่ยก็จะมีพระธรรมบาลยี่สิบ จริงๆมีพระธรรมบาลยี่สิบสี่องค์แต่ว่าเนื่องจากสิบสองเดือนก็จะเป็นเวอร์ชันที่หนึ่งนะครับจะเป็นสิบสององค์
ค่ะ
จริงๆก็อยู่สองข้างเนี่ยนะครับแล้วก็ ปีถัดไปก็จะเป็นปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็จะเป็นเวอร์ชันที่สอง ก็จะครบ ยี่สิบสี่ องค์พระธรรมบาลนะครับส่วนของที่ปากช่องนะครับก็จะเป็นที่อาจารย์เนถืออยู่นะครับทางปากช่องนี่ก็จะเป็นอารามที่มีพระโพธิสัตว์ประจำปีเกิดนะครับใน ทั้ง สิบสอง ราศีนะครับอยู่ที่เดียวในในประเทศไทยก็เราก็จะมีรูปพระโพธิสัตว์ประจำปีรวมทั้งคาถาบทสวดนะครับท่านเกิดปีไหนก็จะมี องค์พระโพธิสัตว์ประจำปีแล้วก็มีบทสวดให้นะครับ ปฏิทินก็จะบอกบุญ สายานุศิษย์ก็บอกว่าทั้งหมดเนี่ยเล่มละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็จะใช้ในการบูรณะวัดนะครับของทางนี้ก็จะมีเรื่องของระบบป้องกันน้ำท่วมของทางนครปฐมนะครับส่วนที่ทางปากช่องเราก็จะกำลังจะขึ้นโครงสร้างแล้วก็จะขึ้นหลังคา วิหารมหาวิหารที่ ปากช่องนะครับก็ ถือโอกาสบอกบุญนะครับสำหรับกิจกรรมในเดือนเดือนเจ็ดของจีนเทศกาลเดือนเจ็ดจีนนะครับก็ นอกจากนี้เนี่ยเราก็มีกิจกรรมที่จะดำเนินการในในปีหน้าก็คือเรื่องของการ จัดผ้าป่าสามัคคีนะครับในในเดือนเกิดของสมเด็จพระเทพในเดือนเมษายนนะครับเราก็ จะร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อจะได้ บูรณะแล้วก็สร้างอารามที่ปากช่องให้สำเร็จนะครับ ที่สำคัญก็เดือนเดือนเจ็ดจีนเนี่ย วันเกิดของท่านสำหรับปีนี้เนื่องจากเป็นจันทรคตินะครับ ทางอารามก็จะเปิดให้คนขึ้นไปบูชา พระกษิติครรภ์ไม้แกะสลักจากเมืองจีนนะครับ ซึ่งเปิดให้ปีละแค่ ครั้งเดียวนะครับสำหรับปีนี้ก็จะเปิดสองวันตรงกับวันที่ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด กันยายนครับ
บางท่านอาจจะเป็นกังวลนะคะดรว่าพอเป็นปฏิทินจีนเนี่ยฉันอ่านไม่ออก ไม่ต้องกลัวนะคะข้างเป็นภาษาไทยค่ะ รูปอาจจะเป็นภาษาจีนนะเป็นเป็นจีนนะคะ เป็นเทพจีนนะคะ แต่ว่าตัวหนังสือเนี่ยเป็นภาษาไทยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ
ครับผมบอกบอกบอกแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้วคือเป็นการบอกบุญครับวันนี้ด็อกเตอร์ครับก็เชิญมหัศจรรย์มูนะครับร่วมด้วยเจ๊เอกแล้วก็อาจารย์เนนะครับแล้วก็พวกเราทั้งหมดจริงๆคืออยากจะมาบอกบุญนะครับก็คือเป็นการทำบุญแล้วก็จะได้ปฏิทินซึ่งปฏิทินนี้นะครับพิเศษกว่าตรงที่ปกติปฏิทินใช้แล้วหนึ่งปีจะหมดวาระไปนะครับแต่ว่าปฏิทินนี้นะครับจริงๆแล้วถ้าเปรียบเทียบง่ายๆเนอะใครที่ใช้หนำเอียงอยู่แล้วหนำเอียงก็จะเป็นแบบฉีกเนอะนะครับแต่ว่าอันนี้ครบด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่เจ๊เอกถือก็คือจะมีรูปซึ่งแต่ละคนสามารถไปสักการะบูชาได้
เอฟได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นอกเหนือมากกว่านั้นเป็น
ค่ะ
อีบุ๊กครับมีบทสวดก็คือเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเป็นสแกนเนอะเอามือถือมาสแกนสแกนไปปุ๊บเป็นบทสวดอยู่อยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลังครับเจ๊เอก
ด้านหลังด้านหลังฮะเอก
อืม
อ่านะครับแต่ว่าตรงนี้ถ้าดูนะครับให้เจ๊เอกถือนะครับซูมเข้ามาด้านเนี่ยมันเป็นเหมือนหนำเอียงคือบอกบอกฤกษ์งามยามดีตามจันทรคตินะครับแต่ว่าเราลดทอนให้มาอยู่ในนี้แล้วก็จริงๆแล้วคือสามารถเอาไปบูชาได้นะครับเพราะแต่ละคนเนี่ยก็คือในแง่ของความเชื่อเราก็จะมีเทพเหมือนแบบพระโพธิสัตว์ในการคุ้มครองดูแลแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้นี่นะครับ
ใช่ ใช่ครับ
อีบุ๊กเป็นแบบนี้เนาะเข้าไปใน Facebook นะครับแล้วก็ มี อีบุ๊กแบบนี้ อยู่หน้าไหนล่ะ
หน้าสุดท้ายอีกด้านอ่าด้านนี้ครับ
หน้าหน้านี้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 นะครับซึ่งก็อันนี้
ครับ
มีสามเล่มด้วยกันครับ
ครับผมนะครับมีสองเวอร์ชั่นนะครับเป็นเวอร์ชั่นของที่นครปฐมและอีกหนึ่งเวอร์ชั่นเป็นเวอร์ชั่นของทางปากช่อง
ครับ
ใช่
ครับผม
แล้วต้อง
เราไม่ต้องถือเป็นก้อนแล้วใช่ไหมพี่เอิร์ธเนาะ
ใช่ไม่ต้องถือเป็นปึก
แล้วไม่ต้องแขวนด้วยนะตั้งโต๊ะได้
ถูกต้อง
เนาะ
ครับ
นะครับแล้วเสร็จแล้วรูปสวยๆแบบนี้
ครับ
เก็บไว้บูชาได้
อ่าแล้ว
ค่ะ
นะครับ
อย่างที่พี่เอิร์ธบอกเมื่อสักครู่นี้ครับผมอาจารย์เนรายการมหัศจรรย์มูนะครับผมได้มาทำรายการเนาะแล้วก็ได้มาถ่ายทำไป อี พี หนึ่งแล้วซึ่งหลังจากนี้คุณผู้ชมจะได้มีโอกาสได้ติดตามชมวัดพระกษิติครรภ์พระโพธิสัตว์รวมไปถึงที่เป่าซันซื่อซึ่งพี่ไก่วรายุทธได้เคยออกอากาศไปแล้วผ่านทางรายการมหัศจรรย์มูหนึ่ง อี พี นะครับวันนี้นะครับที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายโดยเฉพาะท่านที่เกิดทุกปีนักษัตรเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนคนไทยชาวพุทธทั้งมหายานและเถรวาทสามารถที่จะมาเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดต่างๆเหล่านี้ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่ากลัวและกังวลนะครับว่ามาที่นี่แล้วเอ๊ะการกราบการไหว้หรือการมาขอพรจะเหมือนกับวัดพุทธหรือเปล่าจริงๆแล้วทั้งมหายานและเถรวาทมีความคล้ายคลึงกันมากและสามารถปฏิบัติโดยที่คุณไม่ต้องตะกิดตะขวงใจมากราบพระอาราธนาเรียกพระคุณเจ้าได้เหมือนกันเลยครับกราบพระสามครั้งเพื่อมาขอพรโดยเฉพาะบนอาคารที่นี่นะครับก็มีประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ถึงสามพระองค์นะครับรวมไปถึงสถานที่สำคัญแห่งนี้ซึ่งประดิษฐานประจำปีนักษัตรรวมไปถึงเทพต่างๆที่ปกปักรักษาดังนั้นคุณมาที่นี่แล้วไม่ต้องกังวลครับว่ามาแล้วจะไม่รู้จะไปอย่างไรดีเพราะจะมีคำแนะนำต่างๆพร้อมให้กับคุณที่จะมาที่วัดแห่งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
รอรอติดตามรายการถูกไหม
อาจารย์
รอติดตามผ่าน
รอติดตาม
ใช่
รายการได้
รายการเกิด
ใช่ค่ะ
เลย
เกิดเรียกน้ำย่อยนิดนึงได้ไหมครับอาจารย์เนปกติแล้วพระกษิติครรภ์เนี่ยมาขอเรื่องอะไรเดี๋ยวเนี่ยลูกศิษย์ลูกศิษย์เอกคนนี้จะช่วยเสริมด้วย
<laughs> อ่า ครับ มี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 เรื่องหนึ่งที่ถ้าถ้าถ้าติดตามรายการอาจารย์มูเนี่ยรายการของเราจะไปติดตามเรื่องราวความมูมูมูยังไงแล้วปังมูยังไงแล้วรวยมูยังไงให้เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเราได้รับในสิ่งเหล่านี้ด้วยเพราะฉะนั้นรายการเราจึงมาที่วัดพระกษิติครรภ์พระโพธิสัตว์ที่นี่มีชื่อเสียงเรื่องของการขอพรโชคลาภโดยเฉพาะเรื่องของที่ดินถ้าคุณมาที่นี่ มีผู้ที่ผ่านประสบการณ์เรื่องนี้เกี่ยวกับการขอโชคลาภเรื่องของที่ดิน ที่ดินคุณขายไม่ได้ประกาศขายอยู่นานมากแต่ขายไม่ได้คุณลองไปดูที่ฐานองค์พระกษิติครรภ์ครับจะมีการถ่ายเอกสาร โฉนดที่ดินอยู่เต็มไปหมดเลยซึ่งคนที่มาขอแล้วเขากลับไปขอพรขายได้ภายในวันนั้นเลยก็มีหรือในช่วงระยะเวลาไม่นานเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่หลายคนที่เข้ามาแล้วได้รับพรนั้นอีกเรื่องหนึ่งมีผู้เฒ่าผู้แก่เขามาขอพรเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องขาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพผู้สูงอายุ
อืม อืม
เมื่อมาถึงแล้วเขาขอพรครับได้พรเหล่านั้นแล้วเขากลับมีสุขภาพที่ดีขึ้นจึงมีการปั้นหรือมีการสร้างหุ่นรูปองค์พระกษิติครรภ์เป็นรูปไม้ซึ่งประดิษฐานอยู่ข้างในใครมาเขาก็จะมามาจับมาสัมผัสขอพรส่วนไหนเช่นบางคนอยากเรียนหนังสือเก่งๆเขาก็จะมาขอพรอยากมีหน้าตาที่ดีเขาก็จะมาลูบที่ใบหน้า ส่วนใหญ่คนสูงอายุก็มักจะขอพรเรื่องสุขภาพช่วงการเดินขาก็จะมารูปสังเกตดูนะฮะมารูปดูนะฮะแล้วปิดทองด้วยหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เป็นการขอพรและมาสถานที่แห่งนี้ได้พรเหล่านั้นด้วย
อืม อืมอาจารย์และอีกอย่างหนึ่งที่ที่นี่พิเศษที่เราไม่เคยเจอเพราะว่าปกติเนี่ยที่เราไปไหว้วัดจีนใช่ไหมคะตามตามสถานที่ต่างๆเนี่ย
ยังไงครับ ครับผม ครับ
จะมีองค์จีมุ้ยที่เขาล่ำลือกันว่าจีมุ้ยเนี่ยองค์จีมุ้ยจะมีแค่ป้ายไม่มีองค์แต่ที่นี่มีองค์จีมุ้ยนะคะ
อ่า ครับ ครับ อ่า
ใช่องค์จีมุ้ยเนี่ยคือคุณจะขอพรทุกอย่างแบบที่คุณต้องการเลยก็คือเป็นเขาเรียกเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเป็นจีองค์จีมุ้ยเนี่ยเป็นองค์ดวงดาวแทนแทนดวงดาวคือสามารถขอพรได้ทุกอย่าง
ครับ อ่า ครับ อ่า ครับ
แล้ววันนี้เพิ่งจะได้เห็นองค์จีมุ้ยองค์จริงๆซึ่งปกติแล้วเนี่ยตามวัดทั่วไป
ครับผม
จะมีแต่ป้ายอาจารย์ก็จะบอกว่าเนี่ยไปวัดใช่ไหมคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เออเราจะบอกเนี่ยจีมุ้ยจะเป็นป้ายนะอะไรเงี้ยค่ะแต่ที่นี่มีองค์จีมุ้ย
ใช่ แล้วที่นี่มีว้าวหลายเรื่องมากคุณผู้ชมทุกท่านที่มาที่นี่อาจจะยังไม่เคยไปเดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างล่างที่ที่ที่บริเวณพื้นที่ตรงนี้มีพระแม่ธรณี
นะคะ
อ่า
ซึ่งเป็นพระแม่ธรณีที่เราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนในประเทศไทยทำไมรูปลักษณ์ไม่เห็นเหมือนกับที่เราไปเคยเห็นมา
อืม อืม
มีมวยผมอย่างเดียวอ่าใช่ไหมที่อื่นที่เห็นแต่ที่นี่จะมีหลายปางมีปางอื่นๆนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปดู อ่า ใช่ ที่ที่มีหลายปาง
อืม
นอกเหนือมากกว่านั้นครับใครที่นับถือจริงๆก็คือเป็นศาสตร์ทางพราหมณ์เนอะฮินดูนะครับนับถือพระแม่ลักษมี
ใช่ครับ ครับ
ขอพรพระอินทร์อะไรครับที่นี่ก็มีเป็นปางเพราะเป็นความเชื่อมหายานเดี๋ยวซีแนมจะมาขอแฟนที่นี่เลย
ครับ มีด้วย
ได้เลยหนูจะแอบเก็บเป็นความลับ
นะครับน้องหญิงก็จะเอาที่ประมาณ
ครับผม
สองพัน ไร่มาขอครับที่นี่ขาย
นี่ไง ค่ะ
แล้วแล้วใครไม่มีที่อย่างเงี้ยดีนะครับเพราะว่าองค์พระซึ่งประดิษฐานที่บอกว่าจะเปิดให้ได้เข้าไปเพียงสองวันต่อปีเท่านั้นเนี่ยข้างบนครับมีมหาเศรษฐีซึ่งรวยมากตามความเชื่อและเล่าขานต่อๆกันมาท่านถ้าเล่าจะยาวท่านสามารถประทานพรท่านได้รับพรจากเอ่อเบื้องสูงก็แล้วกันเบื้องบนว่าเขาอยากได้ที่มากน้อยขนาดไหนคือสามารถเอาเอาผ้าเนี่ยไปไปครอบภูเขาได้ทั้งลูกอ่ะ
อ๋อ โอ
พื้น้ที่ไหนที่เขาสามารถครอบได้ทั้งหมดเขามีสิทธิ์ที่จะแบ่งเพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีที่มีทางใครที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินติดขัดเขาสามารถแบ่งที่ดินที่เขาเขาได้รับมาจากพรของเขาน่ะ
มาขอจากท่าน
ขอจากท่านเศรษฐีคนนี้รวยมาก
อืม ขออนุญาตไปก่อนนะ
ไปเลยไปขอเลย
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยว
ไปด้วยได้
ไป
ไม่ทัน
ไปด้วยเลยได้ไหมครับ
ไหมคะ ไปด้วยเลยได้ไหม
ไปขอแล้ว
อาจารย์พูดไปเดี๋ยวเราจะไปกัน
เห็นไหมพอพอบอกแล้วอยากไปอยากไปขอไปได้เชื่อว่าหลายคนอยากมาที่นี่แน่นอนครับ
ไปด้วย
ครับผมนะครับดรครับทำไมต้องต้องมาไหว้เพราะว่าองค์นี้จึงเป็นการอัญเชิญมาจากจีนใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
ใช่ครับองค์องค์พระกษิติครรภ์ที่เปิดให้ปีละปีละครั้งเนี่ยครับเป็น
ครับ
ไม้หอมนะครับมาจากภูเขาจิ่วหัวซานประเทศจีนเนี่ยจะมียอดเขาอยู่สี่ยอดนะครับซึ่งเอ่อเป็นที่ประดิษฐานพระโพธิสัตว์สี่พระองค์ด้วยกัน
อืม
ที่คนไทยรู้จักดีคือพระโอโลกิเตศวรหรือเจ้าแม่กวนอิมนะครับองค์ที่วัดนี้ก็คือองค์พระกษิติครรภ์นะครับอีกสององค์ก็จะเป็นพระมัญชูศรีนะครับพระสมันตภัทระก็จะเป็นยอดเขาหลายๆยอดอย่างคนไทยถ้าดูหนังกำลังภายในจะรู้จักง้อไบ๊นะฮะง้อไบ๊ก็เป็นหนึ่งในภูเขาที่ประดิษฐานพระพระโพธิสัตว์นะครับซึ่ง
อืม
จริงๆปลายปีทางทางอารามก็จะไปอัญเชิญเนื่องจากความสัมพันธ์ไทยจีนนะครับก็ เมื่อ ต้นปีก็ไปอัญเชิญพระศรีอริยเมตไตรมาครับช่วงปลายปีก็จะไปอัญเชิญ องค์น่าจะเป็นพระมัญชูศรีอ๋อพระสมันตภัทระนะครับที่ง้อใบครับ
ก็คือเราไม่ต้องบินไปนู่น
ครับ
นะครับแต่ว่าจะเปิดให้แค่ปีละหนึ่ง
หนึ่งครั้ง
เท่านั้นในการขอพร
ค่ะ
ที่กระดุม
ครับ
ครับ
อ๋อ
พี่กรุงอยากขออะไรคะ
เชิญ
ขออยากมีที่ครับ
อ๋อถ้างั้นต้องไปกันก่อน
ไปก่อนไหมฮะ ก็ก็ก็ขอเชิญชวนนะครับทุกทุกท่านนะครับที่จะมาวัดที่กสิกสิติคัน
ค่ะ
นะครับผมเข้ามาครั้งแรกรู้สึกได้เลยว่าโอ้ขนลุกครับ เพราะว่า สัมผัสได้ว่าที่เนี่ย มีอะไรหลายอย่างที่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาสัมผัสเอง นะครับรับรองว่าถ้าได้มาขอพรแล้วหรือ หรือสำเร็จแล้วเนี่ยก็อยากให้บอกบอกต่อกันไปนะครับว่าที่นี่มีอะไรที่ที่ต้องสมควรมาครับครับผม
น้องน้องปีมั้ง
อ่ะ
ครับก็นะครับสถานที่แห่งนี้เราเราได้ยินชื่อมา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 อยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้ได้ทราบแบบว่าในเรื่องของ เขาเรียกว่า ฤทธิเดชอ่าเรื่องเกี่ยวกับ อะไรเวลามาขอแล้วได้พรได้อะไรอย่างเงี้ยเราเราทราบอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกคือได้ได้ได้ติดตามเกี่ยวกับทางทีวีทางรายการอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่วันนี้ดีใจมากๆที่ได้มาที่จริงแล้วก็มายืนขอพรตรงนี้เลย
อย่าเชื่ออาจารย์นะอย่าขอเรื่องความหล่อนะ มันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้ว
วันนี้ก็ขอเรื่องโชคลาภนะครับเรื่องโชคลาภในเรื่องของชื่อเสียงอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวเองทำทั้งเรื่องเป็นศิลปินด้วยนะครับแล้วก็เป็นนักแสดงด้วยอะไรเงี้ยก็หนีไม่พ้นในเรื่องของการที่เราจะขอชื่อเสียงแล้วก็เรื่องงานอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะครับ
ใช่สัมผัสได้ครับตอนนี้สัมผัสได้แล้วแล้วก็คิดว่าหลังจากนี้ผมจะปังแน่นอนนะ
อ๋อ
ปังอยู่แล้วปัง
ใช่ใช่
ใหญ่นะครับ
เชิญเชิญเชิญ
น้องๆเลยครับ
คุณหญิงทิติการครับ
เขาบอกเขาบอกว่าคนคนหนึ่งไม่ใช่ศูนย์รวมจักรวาลใช่ไหมแต่ที่เนี่ยศูนย์รวมจักรวาลเพราะว่าน้องมีแม่รัศมีอยู่ที่นี่ด้วย
เชิญ
เชิญองค์แม่ประสิทธิค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะหญิงทิติการนะคะก็หญิงเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ได้ยินชื่อวัดเนี่ยมาพอสมควรในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็การขอพรแล้วก็ที่เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ได้มารู้สึกดีมากแล้วก็รู้สึกสงบแล้วก็รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่เราเนี่ยจะต้องมาที่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกมันจะต้องมีครั้งต่อๆไปแน่นอนแล้วก็วันนี้เนี่ยนะคะในใครที่มีปัญหาหรือว่าอยากที่จะได้ในสิ่งที่สมหวังนะคะก็เรียนเชิญค่ะมาไหว้พระมาขอพรนะคะส่วนหญิงเนี่ยวันนี้หญิงอยากจะขอในเรื่องของสุขภาพ ให้ตัวเองแข็งแรงเพื่อที่จะฟิตพร้อมลุยงานเจอกับแฟนๆทั่วประเทศหรือถ้าทางมหัศจรรย์มูมีงานบุญที่ไหนก็พร้อมไปทั่วประเทศเหมือนกันนะจะได้มีแรงแบบนี้
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
แล้วถ้าท่านบอกว่าชอบชอบฟังเพลงจีนแล้วคุณถวายเสียงต่อหน้าพระองค์ท่านได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
นี่อันนี้เป็นไฮไลท์จริงๆนะ เพราะว่าเสียงเพราะด้วยนะครับ
เหมือนกันหมดแล้วเนาะ สวัสดีค่ะก็ของแนมก็ครั้งแรกเหมือนกันค่ะครั้งแรกแต่ว่าก็ได้ยินชื่อแล้วก็ได้ยินมานานแล้วถึงความศักดิ์สิทธิ์ล่ะค่ะพอเข้ามาจริงๆรู้สึกว่าโอ้สถานที่ยิ่งใหญ่อลังการมากแล้วแนมก็ลูกพ่อแม่เหมือนกันแล้วมีพ่อแม่อยู่ที่นี่
อานนท์คนศูนย์รวม อืม ค่ะ อืม อืม
ก็เลยอยากจะมากราบสักการะนะคะแล้วก็อยากให้หลายๆคนมาที่นี่เหมือนกันเรื่องของความสำเร็จต่างๆวันนี้ก็อยากจะมาขอเรื่องโชคลาภเหมือนกันแล้วก็เรื่องการงาน
อืม
เนาะเราอยู่เส้นทางตรงนี้ด้วยก็อยากให้งานแบบประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็อยากให้ใครที่อยู่แถวๆนี้หรือว่ารับรู้เรื่องที่นี่อยู่แล้วนะคะลองมากันค่ะอย่างน้อยแบบว่าเราเห็นเราถ้าเราได้เดินทางมาเราจะรู้สึกเลยว่าการที่เราเดินเดินทางมาที่เนี่ยจิตใจมันมันเย็นขึ้นจริงๆแล้วอาจจะอยากจะมารอบสองอีกแน่นอนเลยนะคะหรือว่าติดตามทางรายการได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้รายการมัสแซนมูเรานะคะอยู่ถึงค่ำเลยค่ะเพราะวันนี้เรามี
ค่ะใช่ไหม ค่ะ อ๋อ
อีก อี พี หนึ่ง
อ่
อ๋
นะคะแขกรับเชิญ
า
อ
คือพี่ติ๊กชิโร่ค่ะ
ว้าว
วันนี้นะคะพี่ติ๊กจะมาเอ่อบอกว่าที่นี่มีอะไร
อ่าเป็นแนะนำพาไปแต่ละที่เลยใช่ไหม
นะคะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะก็เรียนเชิญนะคะที่นี่ค่ะวัดเกษตรคันนะคะใกล้ๆค่ะแล้วก็ อาหารเจที่นี่ก็อร่อยด้วยเนาะคุณชินเนาะอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราต้องให้เยอะ
ใช่ค่ะ
ครับ
สรุป
ก็ก็เป็นการบอกบุญครับเรียนเชิญชวนนะครับก็คือตอนที่ทราบข่าวด็อกเตอร์ชวนนะครับเจ๊เอกอาจารย์เนชวนนะครับก็ไม่ค่อยได้เตรียมพร้อมเท่าไหร่ครับมาถึงก่อนคนอื่นครับเพราะว่า
เรื่องอ่ะ
คนแรกเลย
หย่อนโฉนดไปแล้วเรียบร้อยคุณพ่อฝากมานี่ขนาดไม่ค่อยเตรียมนะ
ก่อนเลย
ครับ
นะครับมาก่อนเลยหย่อนโฉนดแล้วเรียบร้อย
อุ๊ย แล้วถ้าเกิดใครไม่ได้เอาโฉนดมาอันนี้บอกนิดนึงเพราะบางคนไม่ได้เตรียมโฉนดมาใช้ใช้วิธีนี้เลยครับขออนุญาตวางเปิดโทรศัพท์เลยครับ
วางโทรศัพท์เอาไว้
อ่ะอย่างนี้ได้
แล้ววาง
กลาง
เลยใช่
โทรศัพท์
ที่ดิน
ไหมคะ
ไว้เลยนะ
บอกเล่า
เปิดบ้านเลยสมมุติว่าเป็นบ้านของคุณน่ะหรือบ้านหลังนี้ติดหนี้ติด
อ๋อ
อ๋อเหรอ
สินอยู่อยากจะปลดหนี้ปลดสินเปิดรูปแล้วก็ท่านครับเลขที่บ้านนี้เลยนะครับท่านครับท่านเห็นบ้านหลังนี้ไหมครับ
อุ้ย
ได้เลยครับได้เลยได้เลย
นี่ไง
ครับผมนะครับเพราะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงๆแล้วคุยกับด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ก็เล่าเพราะเป็นปาฏิหาริย์จริงๆนะครับแต่ว่าทั้งหมดนี้ก็อยู่ที่ศรัทธาความเชื่อนะครับแต่ว่าหลักๆคือเราอยากจะมาบอกบุญนะครับแล้วก็เป็นการบอกบุญที่คุณจะได้สานต่อพระพุทธศาสนานะครับด้วยหลักความเชื่อนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจสำคัญแล้วก็จะมีปฏิทินดีๆแบบนี้แล้วก็เป็นการบอกบุญปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียว
ครับ ครับ ครับ
ครับ
นะครับในการมาสัมผัสด้วยตาของตัวเองกับพระองค์ท่านอย่าลืมยี่สิบเอ็ด ยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดกันยาเนาะ
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กันยาเสาร์อาทิตย์ครับ
นะครับผมนะครับครับผมนะครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ วันนี้